เอ๊ นี่ไม่ใช่เสียไม่ใช่เสียก็มีรถนำขบวนได้ไปนำขบวนไปเดี๋ยวพวกกูเดินเอา
แต่กูได้เตือน
กันยางเอาที่ล่ะมัน
กูได้ยางบอก
นำขบวนไหนเนาะเห็นป่ะ ไม่ต้องเป็นไฮโซหรอกแต่ก็มีรถนำขบวน
เออ แบบปวดขาอยู่ดิเนาะ
<laughs> กัน
เดี๋ยวมัน
บ้านเจ้าคือไกลเถอะวะ
ว่าไก่ดิจากไหนมานี่นิดเดียวนี่ก็จะถึงแล้ว
บ่ ติดวัดบ่
ไม่ติดวัดติดหน้าโรงเรียน
ติด อ้าวเหรอติดไฟแนนซ์ไหม
ติดเยอะมากเลย
อ๋อติดเยอะเหรอ
ใช่
พอๆกันแหละ <laughs> มีรถนำขบวนด้วยนะฮะ
ไอ้มือเลี้ยงไอ้ผมขึ้นมาปะนี่
พี่น้องครับผมอยู่บ้านเกิดนะครับพี่นกพงศกร
เออ
หลังๆมาเห็นพวกเราไปดื่มร่ำสุราด้วยกันก็
มึงจะ สิมึง
ทำไมอย่าไปตอแหลกับสังคมสิอีดอกกูบอกกี่ครั้งแล้ว
กูไม่เคยตอแหลดื่มอะไรเราแดก
วันนี้ผมมามีโอกาสครับมาร่วมบุญด้วยกันนะฮะกับพี่นกพงศกรนะครับวันนี้วันไหล
อะไรมึงเห็นโดมไหมมึงเห็นโดมไหม
อุ้ย โดมอุ้ย
ฮะ
โดมไอ้ไม้ไทยยังประมาณนี้เลยเนี่ย
เออ
นี่คือโดมอะไร
โดมไม้เล่า
โอ้ อาณาจักรของนกพงศกรนะครับ
ใช่ครับ
บ้านอะไรครับบ้านเกิดนกพงศกร
บ้านคอค่ำตำบลคอใหญ่อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรธานีตะกี้นั่นไอ้ล่ำกับไอ้บอยสิริชัย
โอ
แล้วก็ไอ้แม่จักรพันธ์แมน
้ คือทุกคนก็ต้องไปเติบโต เป็นของเจ้าของเอง
แมน แมนครับทุกคนมีความฝันไง
เนาะ ถูกต้องใช่ครับ ผมเคยเป็นอดีตคนขับแท็กซี่แต่ปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นลูกน้องเขา
ใช่ไหม มึงว่าอีหลีติ
แมนทุกวันนี้ผมขับรถเมล์ครับ
แมน นี่กำลังสร้างบ้านนี่
ผมก็พัฒนา <laughs> เดี๋ยวตบมือให้กูก่อนพี่
อะไร
<laughs> ผมมาขับรถเมล์
ฮะ
ครับอุ้ยอันนี้กำลังสร้างบ้าน
ใช่กำลังสร้างบ้าน
ว้าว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 นั่นไผอ่ะ
เนี่ยกูนี่แหละ
เตี้ย
นี่หลังนี่แหละกูกำลังเห็ดอยู่นี่
แมงมันคือบ่ตรงปกว่ะ
ก็ต้องโคกจะได้
บ่แมงมันตรงปกไงนี่เนี่ย
พูดแหม
คือไม่เอาพูดเตี้ย
พูดเขากำลังเห็ดอยู่
โอ้ยพี่น้องข่อยแนมผิดข่อยนึกว่าหลังนี่
เอออันนี้แหละกูเลยไปต้อนรับพวกมึงน่ะ
ป๊า
ถ้าเวลาน้องมาเล่นด้วยมันก็จะแบบว่าสะดวกขึ้นเพราะว่าบ้านไอ้มันคนอยู่หลาย
ด คือ ต้อนรับผีต้อนรับน้อง
เออบอกผีเลยแม่
ถูกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาร่วมบุญด้วยโอ้นี่บ้านเนี่ย
แม่นี่แหละ
ราคาเท่าไหร่หลังนี้
ราคานี้หลังนี้คือประมาณตั้งงบไว้ ทุกอย่างเนาะเอาแบบจบเลยทั้ง
จบเลย
ซุ้มประตู
ครับ อ่
กำแพง
ฮะ
บ้านแล้วก็สวน
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างเลยที่แบบว่า
เอาไม่ต้องไปเลี้ยงแล้วเอาเบ็ดเสร็จเลย
ก็งบ ไม่ให้เกิน40 ล้าน
40 ล้าน
แม่นะครับ
แล้วบรรยากาศผมบอกเลยว่าเหมือนอยู่ฝรั่งเศสเพราะมันติดหอไอเฟลครับ
ฝรั่งเศสแม่มึงตี
นี่
มีตะลงสีห่างก็อยู่ข้างหน้านี่ไหม
เอาตีนี่เอานั่นเสายังนี่
อะไรนะ
เสาโทรทัศน์บ่ นี่ของทึ่งนี่
ไอ้เซาทูมูฟ
โอ้
ใช่เซาทูมูฟทูมูฟ
ทูมูฟแหมรีวิวให้เขาด้วย
ยูทูบ
โอ้ YouTube หูตูบแล้วแต่โคตรไม่
ทูมูฟใช่ใช่ พ่อกูพ่อกู
เอาพ่อครับอุ้ย
พ่อกูนี่ละ
คุณปล่อยให้พ่อคุณเป็นนาราศิลปินดัง คุณมีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน แล้วคุณปล่อยให้พ่อคุณใส่เสื้ออย่างนี้เหรอผมถามหน่อยคุณนกพงศกร
พ่ อกูมักแบบ
ผมไม่ยอมมันต้องออกข่าวของกระแส
มึงต้องบอก
พ่อคุณทำไมถึงปล่อยให้ใส่ชุดอย่างนี้
มึงฟังกูบ้าง
นาฬิกาต้องเป็นโรเล็กไปแล้วอะไร
ไอ้เหี้ยมึงฟังกูก่อน
ยังไง
โลเลตอะไรกูไม่รู้จัก
เออ
เพราะกูเกิดจากชาวไร่ชาวนาไง
อ๋อ
พ่อกูกระติดดินกูกระติดดิน
บ่
ใช่ที่ตัดสินใจทำบ้านหลังเนี้ยไม่ได้ใช่ว่าพ่ออยากมีอยากอะไรมากมายนะ
อือฮะ
เราทำแค่ว่าเอาไว้ต้อนรับแขกแล้วก็เจ้าภาพเฉยๆแม่นี่บ้านหลังเก้าไอ้นี่หลังนี้
โอ้โห พอภูมิใจป่ะครับ โอ้ พอภูมิใจบ่พอผมขอด้วยอันนี้เด้อ
หยุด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 มึงเอาของเราไปแล้วก็มาขอกูคือเอา
เอาเตี๋ย โอ้ยอยากสิให้เล่าเด้เนาะเดี๋ยวเงินกูอยู่ใส่วะเจ้ายืมข่อยไปบ่มีเงินให้เราเลย
120 บาทนึงหมักซ่องเอามากไร
นี่ไม่ว่าลูกชายจะไปเป็นดาวขนาดไหนพ่อก็ยังนั่งรอ
ติดดิน ติดดิน
ลูกชายอยู่ที่เดิม
พ่อกูติดดิน ทำ
ติดดินกับพ่อพอ
บ่ข้ามาแล้วปวดขาแล้วนางลงดินแล้ว
<laughs> เดี๋ยวปอบมึงเอ้ยอันนี้รถแต๊กๆใครฮะ
แต่กูไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนั่น
อ้าว ของใครมาจอดไว้เนี่ย
เขาเป็นคนไม้ใช่เขาเป็นคนไม้แบบว่าทางนั้นเนี่ยเราจะทำกำแพง
โอ้เขามาค้นให้บ่ อ๋อ อุ้ยหมาบ้านคุณนี่ไฮโซมากเลย มันนอนกองดิน
อย่าใกล้นะตัวนี้กัดนะ
กัดแล้วอุ้ยยาน
เขียวแหลมก็มึงเด้อกูไอบอกเลย
อ๋ออันนี้บริษัทเดียวที่สร้างกับไอ้สตงใช่ไหมที่ถล่มลงมา
อันนั้นคือเยี่ยจริง
อ๋อ
อันนี้คือบริษัทอุดรสร้างบ้านอุดรสร้างบ้าน
เดี๋ยวกูตัดออกแล้วกู มาอาณาจักรนกพงศกรอุ้ยบ้านคุณดาราดังอะไรมีขี้สีดด้วยผมเหยียบไม่ได้
มันเพิ่งสร้างมันเพิ่งสร้างเหยียบไม่ได้เหรอ
ผม ใช่
เอามาขี้หลังกูพี่
พันขี้หลังเจ้าขี้หลังหมาดีกว่า
เห็นไหม
โอ้อาณาจักรนกพงศกรครับทุกคน
นี่บ้านหลังเดิมพี่
บ้านหลังเดิมก็ยังเก็บไว้เพราะว่าธกสไม่ให้ทุบนะครับ
อันนี้หลังที่สอง ใช่ นี่แหละ
โอ้โห
แต่ประมาณนี้ตอนนี้เวลาเราซ้อมเวทีก็ตั้งอยู่ตรงนี้
อย่าบอกว่าคุณให้คอนวอยนอนเหรอตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่น้องๆก็พักอยู่ตรงนี้
ป๊าดโดมแบบไงแม่พี่น้อง
ไง
รถแฮนซ่องนุ่งเฮียงบ่มีสำนีเด้
เอามึงเสียไปเฮ็ดสร้างโดมให้รถแห่หาแตกยัง
<laughs> ของไผ่
อันนี้เขาตั้งเวทีซ้อม
เวทีใหญ่ที่เรา
ใช่
เสียงวิหก
ใช่ใช่ใช่
นกพงศกร อยู่ตรงนี้
แมน ใช่ตัวนี้ก็คือสตูดิโอที่ไลฟ์สด
นี่นะ
เหมือนผับใช่
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอาเหรออ๋อ
ใช่
นกพงศกรขับ <laughs> อันนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อันนี้รถบ้านที่คุณเอาไปแล้วก็พาเพื่อนๆในวงการไปมอมเหล้าบนตรงคันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่โอ้ มึงก็เนาะใช่ครับใช่
เดี๋ยวเขาลากไปยังไงวะ
เขาก็ลากใส่รถตู้ไปครับ
โอ
แมน้แล้ว
อ๋ออันนี้รถบาน
อันนี้คือหอผู้หญิง อันนี้คือหอผู้ชาย
หอผู้หญิงแล้วฮะ
อันนี้คือหอ
อ๋อ
LGBTQ
แล้วหอระฆังอยู่ตรงไหนครับ
หอระฆังอยู่วัดไอสัตว์
เหี้ย
หอสระอีอยู่นี่
อ้าวคุณเป็นใครเนี่ย
เป็นหอสระอีค่ะ
คุณ หัวหน้านกรู้ไหมว่าผมเนี่ยร้องเพลงด้วยกันมาอยู่อีสานลำซิ่ง
ไปเก็บดอกไม้ ใช่
เขาเป็นพิธีกร ผมยังไม่ดังเลยตอนนั้นผมไปซื้อคิวขึ้นตลอด
เอาตอนนี้ดังแล้วเหรอ
เอาแล้ว ดังแล้ว
มึงเป็นใครเนี่ยไอสัตว์ไอ้ต่อยแม่งไอ้เหี้ย
ไปเก็บดอกไม้ก่อนกระพึ่งเด้อ
มันเป็นใครวะพี่
มึงก็ช็อตฟิวเนาะอีนี่เหรอ
เอาเหรอ
เออ
แม่ครัว
เอาเหรอ
ที่วงใช่
อ้าว
ทำไมมันเสียงดีจังเลยอ่ะกูบอกกี่ครั้งแล้ว
มันฝึกร้องเพลงเยอะ
มึงอย่าเอามุ้งพนักงานมาใส่ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเหล็กทั้งหนามันนะเจ็ดอย่างนี้ แม่มึง47
เฮ้ยคือใคร
อุ้ยอันนี้ผู้จัดการใหญ่ใช่ไหมนี่
คันเลขออกที่เจ็ดอีหลี
กูก็หนามาพ่อมึงเลย
ทำไมตัวเล็กอ่ะ
อุ้ย เขาตัวเตี้ย
อันนี้ผมติดตามมากเลยครับ
อย่ายุ่งอันนี้คือนางเอกซัน
อันนี้คือแฟนนี่
พงศกร
อะไร
นี่
แฟนนี่ แฟนกู
บนาไปคบกับผีนขากแล้ว
มึงซ้อมบังหนามึงก่อนพลิกกล้องเดี๋ยวนี้
ที่เขาเซ็ตเท้าอย่าง
ยังเขานาซีโมงแรก
เขาคือตึงตึงตาตาคือบ่ตึงตึงต่ำต่ำ
เขาเช็คแล้วมั้ง
เอ้ยกินอะไรอ่ะ
อุ้ยแรงมาก
ท่านได้อาบน้ำอยู่
อุ้ยตายห่า
เออโอ้ผมเพิ่งมาเห็น ถูกแล้วผมเพิ่งมาเห็นอาณารักษ์อาณาจักรมัน
ตายมาก อาณาจักร
อาณาจักรของนกพงศกรที่ติดหอเอฟเฟลนะฮะทุกคน
ใช่ ใช่
เอฟิล
เอ้าปลายมันไปใส่วะ
เดี๋ยวไอ้ให้พี่พูดอันหนึ่งได้ไหม
ครับ
เอลฟิลพอมึงตี ไม่ใช่ว่าเสาทู
เอาซองผู้มาเหรอ
ฮะ
โทรศัพท์สัญญาณมันบ่หอดบ้านกู
ใช่ใช่ใช่ ไอ้หนูเอารถพี่ไปเก็บหน่อยเร็ว
มึงมาครั้งแรกแล้วมึงมาครั้งสุดท้าย
เนี่ยเห็นไหมคนนำขบวนเราเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
ทำไมฮะทำไม ถึงครั้งสุดท้าย
เห็นไหมเขาเลี้ยวเข้ามาแล้วมึงต้องดูแลเขานะ
เฮ้ยไอ้หนูเดี๋ยวมาเก็บศพต่อเลย
มาเอาซ่อนหนูยี่นะเอารถลงมาเอามา
กูยังไม่ตายคลิปนี้มันยาวนิดนึง
ใช่ไม่เป็นไรมึงก็ตัดเอาแล้วกัน
ใช่มันเป็นเรียวๆเรียวๆผมอยากให้ทุกคนดูเรียวๆ
ถูกต้อง
โอ้อาณาจักรแล้วเราเลี้ยงกี่ชีวิตฮะ
300
300ค่ะ
แต่รายชื่อจริงๆน่าจะประมาณ260กว่าแต่เราก็ตีเป็น300ไปอะไรอย่างเงี้ย
ผม ถามจริงค่าใช้จ่ายคุณแต่ละวันเลยที่จะต้องแบบว่าจกถุงตัวเองออกก่อนเนี่ยอะอย่างออกวงไปเงี้ยมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว มีเท่าไหร่อะ
มือหนึ่งบ่
มือนึงเนี่ยเอาเฉพาะจกถุงเจ้าของเนี่ย
คือวันหนึ่งมัน อันมึงเสาเรียงไหนก้อนเดียวมึงเสียวว่า
ความหมายคือว่าเอ้ยอยากให้เจ้าภาพเลยฮู้ว่าเอ้ยที่จ้างเขาไปแล้วบางคนอาจจะบิดเบี้ยวค่ะ
ซอง ต้องเอาว่าเป็นเดือน ต่อเดือนอย่างเช่น
เอา ตีต่อเดือนเลยอ่ะ
ตีต่อเดือนนะก็คูณเอาละกันค่าไฟก็ 90,000 กว่าค่าไฟนะครับ
ยิ่งกว่าโรงงานอีก
ใช่ค่าไฟแล้วก็
ครับ
ค่าอาหารการกินค่าอาหารการกินมันจะตก3
ครับ
วัน3 วันหมื่น
รวมแล้วค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเป็นล้านเนี่ย
เกือบครับ
ใช่แต่เราก็ได้กำไรเพราะว่าเราไปเอาข้าวของเจ้าภาพมาใช่ไหมเป็นข้าวเปลือกใช่ไหม
เพราะว่า อ๋อข้าวเจ้าภาพใช่ครับเพราะว่า
โอ้พี่น้องเบิ้งครับนี่ข้าวเจ้าภาพครับพี่น้อง
เรา ซองแต่ต้องเข้าใจแบบนี้นะ
ครับผม
ต้องเข้าใจว่า
ครับ
เราซื้อสำรองไว้ก่อนแล้วอันนี้คือเหมือนอีตัวแทนที่เจ้าภาพเอาให้เรามา
อ๋อ อ๋อเจ้าภาพให้เราคล้ายๆกับอู้
เมน แต่เขาซื้อไปแล้ว
ผมชอบมันเป็นหอแบบว่าให้พนักงานอยู่แบบมีคุณภาพเสรีภาพนกพิราบอาจจะบินเล็กน้อยตรงนี้นะผม
ใช่
ชอบวิสัยทัศน์ของ
กูก็งงว่ามึงมาทำไมวะนกพิราบ
มาขี้ใส่หัวไง